รายการแสงทองส่องธรรม
รายการ แสงทองส่องธรรม โดยพระครูสุนทรจันทโรภาส วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหรือไลน์ 089-745-5249 089-912-1838
รายการแสงทองส่องธรรม
รายการ แสงทองส่องธรรม โดยพระครูสุนทรจันทโรภาส วัดปากดง ตำบลหัวเขา อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี โทรหรือไลน์ 089-745-5249 089-912-1838